ไอ้เหี้ยเก็บมาร้อยเท่าไหร่ได้สัตว์ ตายไม่อายไปเลยใจหรอก
50 50ด้านหน้า
สัตว์ เว้ยเหี้ย ขายข้าวเว้ยเหี้ยสัตว์ร้อยยังอยากตกเหี้ย เฮ้ยถ่ายคลิป จานแม่งเลยเหี้ย ด่าแม่งเลยเหี้ย จานแม่งเลยสัตว์
ขอบคุณนะคะขอโทษนะคะ
บ้าเปล่าไอ้สัตว์
กูเงียบมานานแล้วนะ กูอุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ
วาย
เออ ทำให้มีปัญหาเนี่ย
เมื่อวานโอนแล้วค่ะโอนไป
แล้ววันนี้ล่ะ
เรียบร้อย
โอนมาจบแล้วเหี้ยแค่ร้อยเดียวเอง
เขาก็ระบุไว้แล้วเป็นรายวันไอ้ควาย
ไม่เกี่ยวนี่เหี้ยอะไรมึงควาย สัตว์โทรมาเลยเหี้ยโทรหาใครโทรมาเลย ควายเก็บมาละร้อยก็ดีเท่าไหร่ได้เวน เหี้ย เดี๋ยวเวลาแดกเหล้าหมดสัตว์ รีบโอนเลยสัตว์ร้อยไงเหี้ย พูดดีแล้วไอ้สัตว์พูดคุยแล้วไม่โอนเหี้ยบ้าเปล่า สัตว์มึงไม่บ้ามึงไงควาย ทำไมมึงติดมือจังวะไอ้เวร สัตว์ เหี้ยให้มึงส่งมาร้อยดีก็ไหลได้เหี้ย ยอดมึงเท่าไหร่สัตว์25,000ควาย เหี้ย ติดมือทิ้งไว้สัตว์ฮะติดมือทิ้งไว้เล็ก
เอาอะไรคะ
ติดมือทิ้งเปล่า
อะไรคะ
มึงไม่โอนตังค์อ่ะไม่รู้อ่ะกี่โมงแล้วไอ้สัตว์
เมื่อวานนี้โอนไปแล้วค่ะแล้วขอคุยกับเขาแล้ววันที่ 10ขอคุยกันแล้วกับเขาแล้ววันที่10
โอนควยมึง คุย
คุย
โอนไป 1
ควย
กับใครก่อน
ปี
อะไรมึงสัตว์
คุยกับใครก่อน
โอนไปแล้ว1 ปีนะคะจ่ายไปแล้ว1 ปีขอคุยกับเขาวันที่ 10
โอนควยอะไรมึง โอนควยอะไรมึง
เขามาเก็บตังค์วันนี้
คุยกับเขาวันที่10ค่ะ
เหี้ยไอ้มึงให้กูบอกไอ้ควยไอ้สัตว์
แล้วคุยกับใคร ถ้าคุยกับเขาเขาจะให้พวกผมมาเก็บตังค์ไงวะ
ควาย เดี๋ยวเวลาแดกเหล้ากูเนี่ยไอ้สัตว์ พูดดีแล้วไอ้เหี้ยพูดควยแล้วไอ้สัตว์มึง เหี้ยเป็นแก่ควยมึงไอ้สัตว์มึงไม่น่าเปิดร้านให้มึงหนีไปไหมสัตว์ไม่ต้องปวดหัวกูเลยปะ เหี้ย โทรไปเลยไอ้สัตว์โทรไปโทรไปเลย
ซื้อมาทำไมถึงซื้อมาไม่เคยใช้
ซื้อมาแค่ไว้ เห็นว่ามี
อ๋อยังมึงซื้อมาเหรอ ใช่ไหม มึงซื้อมาใช่ไหม
ครับ
ไหนพวกเราบัง ปืนหน่อย
นี่ไง พี่ถ่ายใบนี่ยังไม่ได้ถ่ายไหม วางนี่วางโต๊ะเนี่ย โอ้ยร้อนชิบหาย
หมวดหลงถ่ายวิดีโอสิ ของหมวดอะเจ๋งของผม
เดี๋ยว
นี่ลูกแบงค์ใช่ไหม ไม่มีลูกจริงนะ
ตาเรามีใส่แว่น
แล้วเองใช้ปืนไปขู่ผู้เสียหายบ้างป่ะ
ไม่ครับ ไม่เคยยิงไม่เคยยิง ไม่กล้ายิง
ใช่เปล่า
เฮ้ยมีอะไรคุยตรง